มาแล้วมาแล้วครับพี่น้องมาพบกันกับย่ามเด้อครับเอาขอบอกอีสานหน่อยจะหน่อยเนาะอยากบอกอีสานตลอดนั่นแหละแต่ว่าบางคนกับคนไทยเนาะคนไทยมาดูอาจจะฟังอีสานบ่ออกนะฟังบ่ออกก็ ฟังออกกับฟัง <laughs> จะก่อจังไดเนาะอ่ะทักทายกันย่ามดึกๆนะครับตอนนี้เวลา 22:22 น.โอ้มา 22แต่ก่อนไหลสดกันนะกะ11มาตอนนี้กะ22 22นะนาฬิกาตามนาฬิกาผมวันนี้วันที่19นะฮะมกราคมนะครับพบกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อตอนหัวค่ำบอกหัวค่ำละประมาณสักทุ่มหรือ2 ทุ่มเนี่ยประมาณนี้นะ ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ชัย บ้าน อะไรนะ บ้านตาเพชรเอ้ยไม่ใช่ฮะโอ้โหบ้านนายมนะบ้านนายมเพิ่นกับพาไปขอหวยบ่ได้พาไปดอกเพิ่นเป็นพาไปเพราะเป็นพื้นที่ของระหว่างรอยต่อต้องเข้าไปที่โรงเรียนมันเป็นพื้นที่โรงเรียนอ่ะเป็นค่ำกลางคืนเราต้องขออนุญาตเขาอ่ะนะ แกก็ใจดีนะ ทั้งที่แต่งตัวที่จะไปงานศพนะฮะแต่ผมไป แล้วก็ท่านก็ได้รับความอนุเคราะห์ให้โอ้โหใจดีมากใจดีเลขวิ่งเด็ดครับ1ตัวบนล่างเอาเมื่อวานนี้ก็ยังหายไปแล้วได้ครับหายไปแล้วแต่ว่าลอกฟันตรงเดี๋ยวใจเย็นๆพี่พงเพชรอย่าใจร้อนอย่าวัยรุ่นหรือว่าวัยรุ่นเนาะเนี่ยใจห่อเนี่ยวัยรุ่นไหนเนี่ย <laughs> ใจห่อวัยรุ่นบ่ล่ะเฮ้เดี๋ยวกวางหัวสีออกไหน ผมดูหรือผมดูผมดูไม่จบขอโทษ ไปธุระไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่ว่ากันเพราะต่างคนต่างมีหน้าที่ต่างคนต่างวาระเวลาว่างไม่เหมือนกันผมก็เช่นเดียวกัน เพิ่งกลับมาเมื่อสักครู่เนี่ยพอผมไลฟ์สดผมก็นั่งมาได้แฟนที่จังหวัดสุรินทร์คือแกก็ไม่ได้แฟนฮะเพราะว่า คนสุรินทร์หน้าตาดีนะฮะคนสุรินทร์หน้าตาดีทุกคนนะฮะก็เลยมาเอาคนสุรินทร์มันมีแฟนคนสุรินทร์ติดนะ หนีหอบผ้าหอบผ่อน มาอยู่สุรินทร์เลยครับนะ <laughs> เอาว่ากันไป <laughs> 520ทีนี้520มันอยู่ในโผอยู่นะอยู่ในโผอยู่นะอยู่ในโผอยู่ไอ้52เนี่ยผมชอบก็คือชอบตัวหน้า ถ้าเอาจริงๆเข้าในสูตร52 52ชอบแต่ว่าไอ้20เนี่ยมีไหมมีฮะ มันมีอยู่นะมันมีอยู่แต่ว่าเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยจะ ชอบเท่าไหร่เดี๋ยวกระดาษตกเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอะไรฮะ ถ้าผมจะเอาเดี๋ยวผมเผยหน่อยนะถ้าผมที่ผมไม่ชอบไอ้ตัว20เพราะอะไรฮะ ผมกลัวมันมา1นะอันนี้สูตรของผมเองนะฮะ2ที่ผมติ๊กไว้ใช่ไหม2 9 ก็2อันนี้2มันจะผมจะทำโยงอย่างเงี้ย ผมกลัวมันมาออกแบบนี้10แทนผมเลยไม่ค่อยชอบตัว20เท่าไหร่ นะ จริงๆเนี่ยมันมี2วิ่ง มันมีหลัก2วิ่งอยู่ใช่ไหม มีหลัก2วิ่งเฮ้ยมันมี2อยู่แล้วแต่ไอ้0เนี่ยไม่มั่นใจนะตัว0ไม่มั่นใจว่าเฮ้ยมันจะมาหน้าหรือมาหลังนะมันหรือมันมาหลักร้อยกันแน่ นะ0เนี่ยมันพอมีอยู่ในสูตรอยู่ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ใช่ไหมผมก็เลยไม่มั่นใจถอดอ่ะ คือปัดเขี่ยมันออกก่อนอ่ะเอาเขี่ยมันออกก่อนค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ที่ต้องซื้อเวลาซื้อหวยเราต้องซื้อมีหลักนะถ้าเราซื้อไม่มีหลักเมื่อไหร่ ลงทุนไปหมดลงทุนไปหมดลง หยอดไปทิ้งไปเหมือนเอาเงินทิ้งไปให้เขาเฉยๆนะพี่นะเราต้องซื้อมีหลักมีเกณฑ์มีเหตุหรือมีผลลองดูฮะเราจะ มีโชค เรื่องของตัวเลขหรือไม่ ลองคำนวณดูฮะ ไปจุดธูปขอ ข้าวล่างทรงขอ แล้วเอามาวิเคราะห์เองก็ได้ก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนธูปเสี่ยงทาย นะคือชื่อก็บอกแล้วนะครับว่าชื่อก็บอกแล้วนะครับว่าธูปเสี่ยงทาย นะ ธูปเสี่ยงทาย ชื่อบอกไว้ชัดเจนว่าธูปเสี่ยงทาย นะ ธูปไอ้ไข่นะไอ้ไข่ดังๆนะที่ถูกเนี่ยเป็นกระแสของสังคม เป็นกระแสของโลกโซเชียล นะ ดังได้ฮะก็พูดไอ้ไข่ไอ้ไข่นะแต่ถ้าใครอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่จำเป็นว่าเสมอไปนะอย่างความฝันเรามีโอกาสถูกไหมมีโอกาสถูกอยู่ที่บุญวาสนาอยู่ที่ความเสี่ยงของเรา นะ ผมบอกไป10ตัวอาจจะผิดทั้งหมดไม่ใช่6ตัวอาจจะผิดทั้งหมดก็ได้ นะ ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไรเราจะรู้เราจะแม่นช่วงไหนฮะตอนที่หวยออกนั้นนะ หวยออกเมื่อไหร่ปุ๊บทุกสำนักจะแม่นทันที นะ ทุกสำนักจะแม่นทันที ผมเองก็แม่นเหมือนกันเวลาหวยออกเสร็จปุ๊บจะแม่นเป๊ะๆเลย เพราะฉะนั้นที่ทำคลิปหรือว่าช่องไหนทำเป็นแนวทาง มันเป็นแนวทางว่าให้เรา ให้เราพิจารณาว่าเฮ้ยเลขนี้น่าลงทุนนะเลขนี้น่าลงทุนนะสุดท้ายแล้ว คือใจของเรานะสุดท้ายไม่ใช่เขาสุดท้ายไม่ใช่ผมซื้อสุดท้ายท่านซื้อ ว่าจะเลือกซื้อตัวไหนเลือกลงทุนตัวไหนนั่นเองนะครับ Oppo แล้วสูตรงวดนี้ได้อะไรครับอ๋อถาม Oppo ดูได้นะดูดีดูดี ดู โอเคครับ ว่ากันไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ทีนี้ เราได้เลขตัวนี้แล้วครับใครที่เข้า มาทีหลังยังไม่รู้ว่าเลขตัวไหนอะไรยังไงต้องขออภัยด้วยนะไม่ซ้ำนะเลขจะไม่พูดซ้ำนะครับเราได้แล้วนะครับแล้วก็เลขธูปเสี่ยงทายชาวบ้านที่ไปทำพิธีประกอบพิธีทางศาสนาหรือพิธี ตามจารีตประเพณีโบราณใช้คำว่าจารีตประเพณีโบราณได้นะครับตามประเพณีวัฒนธรรมของชาวอีสานที่มีภูมิบ้านภูมิอะไร แอดเซลลินผมแหละ <laughs> บอกไปแล้วนะครับว่ามีตัวอะไร3ตัวนะฮะอีก2ตัวที่เราได้นั้นเป็นตัวเลขที่เราไปจุดนะเมื่อช่วงหัวค่ำนะช่วงหัวค่ำที่ผมจะมาไลฟ์สดมาถึงปุ๊บผมก็เขียนตัวเลขปุ๊บก็ไลฟ์สดเลยนะ แล้วก็พรุ่งนี้อาจจะไปต่อก็คือเรื่องของ ผมลืมเรื่องของอะไรฮะเรื่องของอัญเชิญเทวดากลับนะอัญเชิญเทวดากลับนะ หนู ว่างวดนี้7มา7มาไหมงวดนี้นะงวดนี้มีโอกาส7อยู่นะ ถ้า7มาผมให้เล่น75หรือนะ หรือ76ถ้าหนูจะเล่นนะ ถ้าหนูชอบ7นะถ้าหนูชอบ7 <laughs> ถ้าหนูชอบ7 <coughs> ไม่ถ้าหนูชอบ7เนี่ย อายว่า76 75 76 75นะ ถ้ามานะทีนี้72ก็ได้นะถ้ามา72นี้เอาดูตามสูตรนะผมจะไล่ถ้าใครชอบ7แบบเนี้ยผมจะยังยึดเลขอยู่ ไอ้เลขพวกเนี้ยที่ผมคำนวณมาทีนี้ มันไม่แน่นอนนะเอาตามใจหมักเจ้าของเอาตามใจ หมักเจ้าของเพราะ ถ้าหนูชอบ7อ้าย ก็บังคับไม่ได้ว่าจะให้ไปชอบ5ใช่ไหมฮะเพราะหนูชอบ7อยู่แล้ว นะถ้าหนูอยากแต่งงานกับผู้บ่าวคนเนี่ย แต่แม่บ่ให้แต่ง แม่ให้แต่งกับอ้าย หนูก็ไม่แต่งหนูก็บ่ชอบไง ใช่ไหม ถ้า หนูชอบ7แต่อ้ายให้ไปหมักหา ให้แต่งกับเลขหาให้แต่งกับบักหาบัก เลขหา เลขที่หมัก คอยหมัก บ่ได้อีกเพราะฉะนั้น ผมจะไป กลุ่มชุนอะไรนะกลุ่มชุมชน หนูก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะหนูหมักเด็กหนูหมัก7แต่หาบ่หมักใช่ไหม <laughs> เอาเข้าใจเนาะ <laughs> เอา โอเคเดี๋ยวจะว่ากลุ่มชุมชนอีกแอด ดื้อ ให้ผมไปกลุ่มชุมชนเขาอีก หมักไผ่หมักมันได้ แต่ว่าการหมักก็เหมือนหมักผู้บ่าวผู้สาวน่ะชอบไผ่ชอบมัน ใช่ไหมชอบใครชอบมันรักใครรักมันความรักไม่เหมือนกันนะชอบไม่เหมือนกันนะครับคนหน้าตาดี ผู้หญิงคนนี้สวยไปยังก็จะบ่หมักจังไปหมักอีกคนหนึ่ง เป็นอย่างนั้นผู้ผมรอขนาดเนี่ย รอบยางกระดอกกระเดีย นะเหมือนดาราจังสิ กับบ่หมักเป็นยังจะบ่หมักผมมันก็ต้องมีเหตุมีผลบ่หมัก เมียนบ่ครับชอบใครชอบมันเนาะเมียน <laughs> เข้าใจเนาะบางคนฟังบางคนฟังเนี่ยบ่หมักเลยได้เลขผมเนี่ยบ่หมักแต่ว่าเขาชอบฟัง แต่ก็มามึงตลอดคือบางครั้งบางทีเนี่ยเราจะไปบังคับใครไม่ได้ บังคับให้ใครชอบไม่ได้ สอบไผสอบมันหมักไผหมักมัน ใช่ไหมปีที่แล้วออก277เอ้ย227ใช่ไหม227ก็สวยอยู่เด้อ บ่แน่ได้ นะ ชอบเหมือนกัน ตีเกียร์ตาย <laughs> เอาผู้เบามันก็มีอยู่พี่มะลิอ้าวผมไม่เชื่อหรอกพี่มะลิ เดี๋ยวถามเดี๋ยวนอกเรื่องเลยนะตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลเราได้แล้วตอนนี้เราได้ไปแล้วนะบอก